อืม อืม ยอด อืม เค็มปลาเค็มก่อน
น้ำปลานะ
ปลาเค็มจากระยอง สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้เราจะมากิน ตำถั่วหมูยอใส่ปูใบไม้จ้า หรือเรียกอีกอย่างว่าปูแป้นนะจ๊ะ วิธีการตำง่ายมากครกนี้น้องชายกับน้องสะใภ้ทำให้กินนะคะ ซึ่งเราตำส้มตำไม่เป็น เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ เรามากินกันเลยนะจ๊ะ
เน้นหมูยอ
นี่นะจ๊ะ
อร่อย
อืม
อันนี้ปูอะไรนะใบไม้
บัวไม้เรียกอย่างว่าปูแป้น อืมพึ่งพึ่ง อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย
นี่จ้า
อืม
อืม
มา ดูด้วยใครตำ
อร่อย อร่อย
เปรี้ยวนำ
เขาบอกว่าเวลากินให้หยิบคำใหญ่ๆโอ้ยถั่วที่ตำก็ไม่แตกเลยนะจ๊ะ ดูจะเป็นก้อนใช่จ้ะ อืม อืม ยอด อืม เค็มปลาเค็มก่อน
น้ำปลานะ
ปลาเค็มจากระยอง เพิ่งกลับบ้านมานะจ๊ะ
อืม
อืม อันนี้คือ ข้าวคลุกซีอิ๊วขาวนะคะ ตอนเด็กๆ อาม่าทำให้กินแบบนี้ เอาคลุกซีอิ๊วขาวแล้วกินกับส้มตำ อืม อร่อย นี่
ปูเป็นอร่อย ไม่เคยกินนะเนี่ยหนู
อร่อย บอกเลยนะ อืม ถั่วพูจ้ะ
กินไม่เป็น
อืม
กินไม่เป็น
ลอง ถั่วพูอารมณ์เดียวกับถั่วฝักยาวแหละ
ใช่เหรอ
อ๋อ อ่ะ
มันไม่มีรสชาติ
ซั่วปู อืม อร่อย
อืม
มีใจอะดิ
มันกรอบดีนะ
ชอบ
เดี๋ยวรอบหน้ายำถั่วพู อืมกรอบดีอะ
ยำถั่วพูใส่ทูน่านะหืม หืม
เผ็ด
ซึม ซึม
เริ่มแล้วซีซาร์แล้ว มีเหรอ อร่อย ไม่หรอก มันก็จะมีอยู่ไม่ไปซื้อหรอก เอา อย่าถามมากกินอยู่ เผ็ด อันนี้อะไรอะ
เฮ้ย
ไม่กินกินไม่เป็น
จับผมใหม่ทั้งคู่นะ
สั้น
น่าจะเดือดดาหน่อย
เดี๋ยวคลิปหน้ามีสีเพิ่มสีสัน
อืม
อร่อยมาก
บริการถึงระดับประทับใจ อืม อร่อย
ชื่นใจ ว้ายเผ็ด ว่าไม่กินปู อืม
ปลาเค็มนะ ปลาเค็มอร่อย อืม
ว้าย
อืม
เอาปู
ดูตาม
อืม
อืม เริ่มซึม
อืมเดี๋ยวกินแบบว่า
อืม
น้ำตาเริ่มจะไหล เผ็ด
อ่า เริ่มเผ็ดทุกคน
มันไม่ค่อยแตกเนาะหนูว่า
แล้วไม่แตกเลยอะ
อืม ไม่แตกเยอะเลยอ่ะ
ครกมันเล็ก
ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่
ไม่ได้ถ่ายวิธีการทำให้นะเพราะครกมันเล็ก
อืม ใส่ปูน้อยไปหน่อยหนูว่า
อ๋อ อร่อย มื้อเช้ากินอย่างนี้นะแสบท้อง
อืม ปลา อืม
อืม
นี่ไง
อืม อาจจะใช้มือไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่มีคอมเมนต์มาว่า เวลากินส้มตำให้ใช้มือ มันจะแซ่บ
รสมันได้ถ้ารสกวางอะ ขอใช้ช้อน
อืม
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 เอาละเอาละ
มากัดกัน
ขนมปังโกโก้แน่ ไม่กินง่าย
อืม ดองปู ตักเข้าไป อืม
อืม มันก็หอยจูบอะ
อืมดูดไม่เหลือ สั่งมาอีกโลครึ่ง ปุยไม้
สั่งมาเหรอ
สั่งมาจากจันทร์ อืม มีคนแอบดูทุกคน เห็นปะในกล้อง มีคนแอบดู
ไม่กินแล้วพลาดหนูบอกเลย
มีคนแอบดูเห็นปะน่ะ ทุกคนดู เออ ในกระดองจะเป็นมันมันเยิ้มๆอย่างเงี้ย แล้วก็เขี่ยขี้ออก แล้วก็ดูด ถั่วตามถั่วตาม อืม ฟิน
ไม่ท้อง
อืม
อืม มาแล้ว มาแล้ว
ไปทิ้งก็ฉีกปลาเค็ม ปลาข้าว อืม อืม
ตำถั่วต้องคู่กับหมูยอค่ะ
อืม เอาพู อืม
ไม่กินน้ำ แก้มแดงหมดแล้ว
โอ้
แก้มแดงหมดแล้ว
โอ้ โอ้ย เผ็ด ดูปาก อืม หยุดไม่ได้หยุดแล้วเผ็ด เรียกว่าเค็มอีกอย่าง เนี่ย
โอ้ยมันมันปากมัน
น้ำตาไหล อีกแล้ว อ๋อ
ปากบึนอะบอกเลย
เออ อืมขนมกุ้ง อืม อ่าดูทิ้ง หมด อืม
หมูยอ หมูยอมันแล้ว
อืม อืม ดูทิ้ง ไม่เหลือซาก
กินน้ำ
อืม ฟิน
อืม
อืม ชิมอร่อย
หนูชอบจิ้มน้ำมันนะ เนี่ย จิ้มจิ้ม อืม
อืม เรียบ เตียน กินกันสองคนนะทุกคนให้ดู
อย่างบอกเลย
ระหว่างตอนแรกกับตอนนี้ อืม ขอกินน้ำก่อน อ๋อ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปกินตำถั่วหมูยอใส่ปูใบไม้ค่ะ นี่นะจ๊ะจากเต็มเต็มเหลือแค่นี้นะคะสวบกันสองคนกับน้องสะใภ้ค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ค่ะ
กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อมันจะแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาที่เราลงคลิปอะไรใหม่ๆมันก็จะแจ้งให้ทุกคนทราบเวลากดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเวลากดติดตามกดไลค์กดแชร์คือกำลังใจของช่องหนอนบุ้ง Channel นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มอยากให้กินอะไรอยากให้ทำอะไรกับใครคนในบ้านคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ก็ไปแล้วนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ